โอ้โห เกือบบ๊วยติดคอครับแมนยูนะครับเปิดบ้านเอาชนะเซาแธมป์ตัน 3-1 ซึ่งเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเซาแธมป์ตันนะครับนำไปก่อน 1-0 ในช่วงครึ่งแรกนะครับแล้วก็นำไปก่อนถึง 80 นาที สุดท้ายแมนยูได้ amad diallo มาซัด 3 ประตูรวดเลยช่วงท้ายเกมนะครับใช้เวลาเพียง 12 นาทีเท่านั้นนะครับช่วยให้แมนยูพลิกชนะเซาแธมป์ตัน 3-1 ส่งผลให้แมนยูครับเก็บเพิ่มเป็น 26 แต้ม ขยับขึ้นมาอันดับที่ 12 ของตาราง พูดถึงฟอร์มนักเตะหน่อยแล้วกันอองเดโอนาก่อนนะครับซึ่งเกมนี้เสียไป 1 ประตูนะครับจากลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับแล้วก็บอลไปฉลับอูกาเต้เข้าประตูตัวเองไปก็จริงๆเกมนี้มีจังหวะช่วยเซฟหลายลูกอยู่เหมือนกันจริงๆครึ่งแรกนะถ้าไม่ได้โอนาช่วยเซฟไว้เนี่ยผมว่าโอ้โหเผลอๆอาจโดนยิงมากกว่า 1 ประตูอีกนะครับส่วนเซนเตอร์ 3 คนเกมนี้ผมว่าเดริกเนี่ยโอ้โหแบกแผงหลังเลยส่วนลิซโลมาเตก็เรียกว่ามีเวอร์อยู่นิดหน่อยเกือบเสียประตูเพราะพี่แกอยู่เหมือนกันส่วนเรนี่ยูโรวันนี้นะโอ้โหอาการหนักเลยนะครับเจอซูเลมาน่าของซาแธมป์ตันเผาทั้งเกมเลยส่วนด้านกลางอย่างมานูโรอูกาเต้นะครับโอ้โหเก็บบอลไม่อยู่เลยขึ้นบอลไม่ได้เลยนะครับเกมรับก็มีปัญหาด้วยนะครับส่วนวิงแบ็กฝั่งทางซ้ายอย่างมัสอุยนะครับเกมนี้ก็ดูเหมือนพี่แกล้าๆดูไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับภาพรวมถือว่าฟอร์มยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นและอีกหนึ่งคน amad diallo นะครับช่วงแรกเนี่ยหายไปเหมือนกันนะครับเก็บบอลไม่ได้เหมือนกันแต่พออโมริมแก้เกมนะครับเปลี่ยนกลางใหม่แล้วก็เปลี่ยนแดนหน้าใหม่เนี่ยโอ้โหอามัดเนี่ยจี๊ดจ๊าดเลยแล้วก็จัดไป 3 ประตูแฮตทริกนะครับนับเป็นแฮตทริกแรกตั้งแต่ค้าแข้งเลยแล้วก็เป็นนักเตะแมนยูคนแรกนะครับที่ซัดแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกต่อจากคริสเตียโนโรนัลโดในปี 2022 ส่วนตัวรุกวันนี้เริ่มที่บูโน่ก่อนละกันนะครับเกมนี้ก็ถือว่าตามฟอร์มตามมาตรฐานอีกหนึ่งคนฮาเรโดกานาโชนะครับวันนี้ช่วงครึ่งแรกก็หายไปเหมือนกันแล้วก็ช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีจังหวะนึงได้ซัดหนึ่งๆมีโอกาสลุ้นประตูแต่ก็ยิงไม่เข้านะครับบอลไปติดบล็อกกองหลังซะอย่างนั้นเลยอีกหนึ่งคนนะครับลาร์บุนฮอยลุนนะครับโอ้โหเกมนี้โคตรแย่เลยเก็บบอลไม่ได้ครองบอลไม่ได้เลี้ยงไม่ผ่านกองหลังเซาแธมป์ตันเลยนะครับส่วนตัวสำรองวันนี้นะครับโอ้โหเปลี่ยนลงมาเนี่ยเล่นดีทุกคนเลยอันโทนี่เดมุนก่อนละกันนะครับลงมาก็ถือว่าเพิ่มความวูบวาบเพิ่มมิติเกมรุกได้ดีเลยแล้วก็มีจังหวะหนึ่งเกือบได้ประตูแต่ก็เสียดายครับชาร์จแบบไม่โดนบอลดีเท่าที่ควรอีกหนึ่งคนนะครับโทบี้คอเรเยอร์นะครับลงมาก็โอ้ช่วยแดนกลางได้อย่างโอเคเลยนะอีกหนึ่งคนนะครับโจชัวเซิร์กเซ่นะครับผมว่าคนนี้คือ key man หลักแล้วก็ผู้ปิดทองหลังพระเลยนะครับลงมาเพิ่มมิติเกมรุกได้แบบเฮ้ยมันดีกว่าฮอยลุนแบบเยอะเลยนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยอีกหนึ่งคนคริสเตียนอีริกเซนนะครับลงมาช่วงท้ายเกมก็ถือว่าโอ้โหจัดแอสซิสต์ world class สุดแบบโอ้โหโคตรโหดให้อามัดยิงเข้าไปประตูที่ 2 ก็ถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับคริสเตียนอีริกเซนอีกหนึ่งคนแฮร์รี่แม็กควายนะครับลงมาก็แพ็กเกมรับแล้วก็ช่วยเพิ่มเกมรุกได้อย่างดีเลยนะครับเพราะว่าแม็กควายเป็นกองหลังที่ออกบอลได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะว่าถ้าแม็กควายเป็นตัวจริงอ่ะผมว่าเผลอๆอาจจะได้ลุ้นกว่านี้นะครับภาพรวมก็ประมาณนี้แล้วกันครับลืมไปอีกหนึ่งคนนะครับรูเบนอโมริมวันนี้ก็ถือว่าแก้เกมได้สุดยอดเลยสำหรับโค้ชเจ๋งอโมริมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้น